คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็กราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับผมที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคนะครับตัวเลขแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับผมกับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดบารมีปู่สวงนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีปู่สวงนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสำหรับแนวทางเลขสูตรนะครับของแอดก็ได้อยู่ที่เม็ดเดียวได้อยู่ที่หก มาหกแปดนะครับสำหรับใครที่รับชมคลิปนะครับสำหรับเรนหกนะครับแอดเจาะให้ด้วยนะครับผมหกสี่ แอดก็เน้นนะครับหกสี่ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับแอดก็กลับขึ้นให้นิดเดียวนะครับก็คือหกสี่แล้วก็สี่เก้านะครับก็ได้ทั้งสายรูดนะครับหรือว่าสายวินนะครับในตารางหกแปดนะครับสำหรับหกสี่แอดกลับให้ด้วยนะครับใครกลับก็ยินดีด้วยนะครับเพราะว่าถ้าตัวเด่นมาอย่างเก้านะครับแอดขึ้นกลับเลยนะครับเพราะว่ามันตัวเดียวกัน ถ้ามาหกหกนะครับเราออกเก้าเก้าแล้วก็จะวาวุ่นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเลขธูปแอดก็จะจุดขอโชคโชคให้พี่น้องให้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ขอหวยคาถาพระคาดานะครับจดไว้แคปไว้นะครับเผื่อจะมีเลขธูปจะจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นก็มีนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักกวติยสัง มหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิทาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยาทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีหลวงปู่สวงนะครับก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียง เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีนะครับหลวงปู่สวงนะครับขอบุญบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนที่เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นไหนคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับผมเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่สวงก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี มิตรรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ